พามาดูอุตสาหกรรมยานยนต์กันบ้างครับนับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับที่โครงการรถยนต์คันแรกได้ปิดไปนะครับก็ส่งผลทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเราได้รับผลกระทบอย่างมากเลยนะครับค่ายรถยนต์ก็มีการทำโปรโมชั่นออกมาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้จะพาไปดูในมุมของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเรากับคุณwootthinan นาฮิมครับ
เรื่องของรถใหม่ป้ายแดงตอนนี้ยอดขายเริ่มแผ่วลงหลังรับมอบรถจากโครงการรถคันแรกไปมากแล้วนะครับ ดังนั้นการทำตลาดโค้งสุดท้ายปีนี้ทำให้ค่ายรถยนต์กระหน่ำออกโปรโมชั่น ดาวถูกผ่อนน้อยรับไฮซีซั่นเพื่อเร่งระบายรถและออกรถยนต์รุ่นใหม่มา บางค่ายถึงกับอัดแคมเปญหนักทั้งให้ส่วนลดมูลค่ารถ ขับก่อนผ่อนทีหลัง ดอกเบี้ยต่ำ แถมประกันภัยและของอย่างอื่น มูลค่ารวมกันมากกว่าได้รับส่วนลด หนึ่งแสน บาทจากโครงการรถคันแรกซะอีก ขณะที่กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์คาดว่าการผลิตรถยนต์ช่วง สอง เดือนข้างหน้า คือกันยายนถึงพฤศจิกายนนี้ ไว้ที่ หกแสนสามหมื่นสองพัน คัน โดยมั่นใจว่าสิ้นปีจะสามารถรักษาระดับการผลิตโดยรวมอยู่ที่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น คัน แยกเป็นยอดขายในประเทศ หนึ่งล้านสี่แสน คัน และส่งออก หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น คัน แม้มีความกังวลใจกับสถานการณ์น้ำท่วม เพราะเริ่มกระจายไปหลายพื้นที่ ซึ่งอาจส่งผลกระทบทำให้ลูกค้าชะลอการตัดสินใจซื้อ
แต่ถึงอย่างไรเราก็มีการเตรียมแผนไว้เหมือนกัน ในการที่จะสั่งชิ้นส่วนนำเข้าเตรียมไว้นะหรือว่าพวกผลิตชิ้นส่วนก็มีการไปตั้งโรงงานแห่งที่สองสำรองไว้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
สำหรับตลาดรถยนต์มือสองในขณะนี้นะครับ ถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ แต่แม้ว่าจะยังมีเวลาในการปรับตัวอยู่ แต่ก็เชื่อนะครับว่าผู้บริหารรถยนต์มือสองนั้นจะสามารถระบายรถยนต์ในสต็อกออกไปได้ทัน แต่อาจจะต้องยอมขาดทุนกำไรต่อคันบ้าง เพื่อไม่ให้ราคานั้นตกไปมากกว่านี้ครับ
ช่วงเนี้ยพวกรถอีโคคาร์มันออกมาเยอะใช่ไหมครับ เพราะว่าและมีภาษีคืนแสนแรกเมื่อปีที่แล้วมาด้วยใช่ไหมทำให้คนแบบว่า ไปเล่นรถพวกมือหนึ่งเยอะ เพราะว่าเนื่องด้วยดอกเบี้ยที่มันไม่ต้องเสีย แวต รถมือหนึ่งไม่ต้องเสีย แวต ใช่ไหมแต่รถมือสองก็ต้องมีพวก แวต ภาษีมาใช่ป่ะแม่ฮะก็เลยคือว่า เรื่องรถอะอย่างที่แม่ซื้อมาอย่างเงี้ยผมก็คืออ่าต้องมีดัมราคาลง สมมติคันหนึงเราจับเข้าจำนวนเท่านี้ เรากำไรเท่านี้ เราอาจจะแบบว่าถ้ารถคันนี้ออกยาก เราก็ยอมขาดทุนคันนี้ และซึ่งไปขายแบบพวกไอ้รถตลาดเนี่ยซึ่งมันได้กำไรมากกว่าอะไรเงี้ย คือต้องตัดแบบว่า คือเหมือนว่ากำไรหลายๆอย่างมันก็ต้องลดลง เพื่อว่าไปแข่งกับตลาดพวกมือหนึ่งให้ได้ครับผม เพราะซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจมันแบบว่าพอสมควรนะก็รู้กันอยู่ว่ายังไงครับผม
ตอนนี้ที่ยังพอไปได้ก็คือรถกระบะ อีโคคาร์ก็มีส่วนน้อยครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ทางสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะเข้มงวดมากขึ้นเพราะรถเก๋งเนี่ยราคาค่อนข้างตกแรงครับเวลาเขาขายทอดตลาดเวลาสมมติ ยึดมาแล้วเนี่ย เอามาประมูลเนี่ย จะไม่ค่อยมีคนยกอะครับพูดง่ายๆคือที่ไฟแนนซ์เนี่ยเขาปล่อยยากก็เพราะ เขาระบายรถออกไม่ได้ แล้วระบายเสร็จขาดทุนเยอะ อย่างนี้เขาเลยต้องค่อนข้างเข้มงวดกับรถพวกอีโคคาร์เป็นพิเศษ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ได้หมด แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ก็คือต้องใช้เงินดาวน์ มากขึ้นนะครับ
ไม่ว่ารถของคุณจะราคาเท่าไหร่ อย่าลืมนะครับ ต้องประเมินสถานการณ์และความเสี่ยงของคุณให้ดีซะก่อน ไม่อย่างนั้นรถของคุณอาจจะต้องหลุดลอยไปแน่ๆครับ นพกรยงทองถ่ายภาพ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงานครับ
ในมุมของรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็ต้องยอมรับว่าการแข่งขันของบรรดาค่ายรถยนต์ค่อนข้างสูงนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้นะครับก็มีการแข่งขันเรื่องของการดาวนะครับที่อาจจะดาวต่ำนะครับผ่อนนานมากขึ้นนะครับวันนี้มาฉายภาพให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่าแต่ละค่ายตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากค่ายแรกครับ Toyota นะครับค่ายยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นนะครับรุ่น New Vios นะครับก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ สามพัน เศษๆเท่านั้นเองฮะดาว แปดหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับหรือว่าเอา Vios เก่ามาแลกใหม่นะครับได้มูลค่ารถเก่าสูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะครับ ขณะที่ New Yaris นะครับก็ไม่ต้องวางเงินจองเลยนะฮะเขาบอกว่าจองก่อนขับก่อนไม่ต้องวางเงินจองนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้นี่ก็ทำการตลาดนะฮะอย่างมากเลยนะครับก็ถือว่าการแข่งขันรุ่นนี้ก็มีค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ามีบางค่ายนะครับที่มีการแข่งขันแล้วก็มีจำนวนรถที่ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับขณะที่ค่ายนิสสันเองนะครับก็ตอนนี้ทั้งซิลฟี่โพซ่านะครับอัลเมร่าแล้วก็มาร์ชเนี่ยก็ดาวประมาณ เก้าพัน เศษๆเท่านั้นเองนะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือนแล้วก็ฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับขณะที่ค่าย Honda นะครับ Honda City นี่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับหรือว่าอาจจะผ่อน สี่สิบแปด เดือนนะครับ บางแพ็กเกจเนี่ยก็ผ่อนนะครับต้นๆเท่านั้นเองนะฮะประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยแล้วก็บางนะครับบางที่เนี่ยบอกว่าผ่อนนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลุ่มข้าราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ขณะที่ค่ายอื่นๆนะครับอย่างที่บอกไปนะครับการแข่งขันค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้ Ford รุ่นโฟกัสนะครับก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด เดือนฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับปิดท้ายที่เชฟโรเลตนะครับโซนิกเองนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน หกสิบ เดือนฟรีประกันชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับเมื่อดาว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ครูซนะฮะครูซเองก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด เดือนนะครับโอ้โหถือว่าตอนนี้ใครที่กำลังซื้อรถนี่ก็ต้องดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นต่างๆที่ออกมาก็มีการแข่งขันกันเยอะนะครับก็เลือกให้ดีนะครับอย่าไปมองแค่โปรโมชั่นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องดูด้วยว่ารถที่เราใช้เนี่ยเพราะว่าเราต้องใช้อยู่ทุกวันนะครับใช้แล้วมีสมรรถนะเป็นยังไงบ้างอันนี้ต้องดูเป็นปัจจัยประกอบด้วยนะครับส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
แบงก์ชาติเตรียมหั่น จี ดี พี แม้ตัวเลขเศรษฐกิจเดือนสิงหาคมเริ่มทรงตัว โดยดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลในรอบ สาม เดือน การส่งออกเริ่มฟื้นตัวและดัชนีอุปโภคเริ่มทรงตัว ส่วนปรับ จี ดี พี เหลือเท่าไหร่ รอตัวเลขเศรษฐกิจเดือนตุลาคมนี้ เชื่อเงินทุนต่างชาติยังไม่ไหลกลับเข้าไทย เหตุปัจจัยเศรษฐกิจโลกยังคลุมเครือ สภาผู้ส่งออกปรับเป้าส่งออกปีนี้เหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเฉลี่ยต่อเดือน สองหมื่นห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐจากอานิสงส์ฟื้นตัวของคู่ค้าในตลาดหลักทรัพย์ และออเดอร์ช่วงเทศกาล ดันยอดส่งออกท้ายปีสดใส แนะรัฐวางยุทธศาสตร์ดันสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรจริงจัง ชี้ความผันผวนของตลาดเงินและอัตราแลกเปลี่ยนอาจส่งผลถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานเศรษฐกิจการคลังยกเลิกแผนหารือผู้ประกอบการถึงผลกระทบปรับลดภาษีสินค้าฟุ่มเฟือย หลังรัฐบาลยืนยันไม่มีนโยบายลดภาษีฟุ่มเฟือย ผู้ประกอบการไม่เชื่อมั่นการท่องเที่ยวพยุงเศรษฐกิจเหตุเศรษฐกิจชะลอตัวไตรมาสสุดท้าย เตรียมฉุดรายได้ลดกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ชี้ปัญหาใหญ่กำลังซื้อคนไทยลดลง สวนทางต้นทุนราคาสินค้าและบริการพุ่งสูง ขณะที่เอกชนจี้ภาครัฐ อัดโปรโมชั่นด่วน จูงใจคนเที่ยวช่วงไฮซีซั่น ตลาดหุ้นทั่วโลกพากันปรับตัวลงอยู่ในแดนลบ จากแรงเทขายของนักลงทุน ซึ่งวิตกกังวลว่าจากความเห็นที่ไม่ลงตัวกันระหว่างสองพรรคการเมือง เกี่ยวกับปัญหาการคลัง คือเพดานหนี้สาธารณะ กับปัญหางบประมาณด้านสาธารณสุขของประเทศ ซึ่งเรียกกันว่าโอบามาแคร์ อาจเป็นชนวนป่วนตลาดโลกรอบใหม่
ครับปิดท้ายที่ข่าวลือของ Apple นะครับที่อาจจะมีการออก iPad ห้า มายั่วน้ำลายบรรดาสาวก Apple อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็บอกว่าการเปิดตัวน่าจะเกิดขึ้นเดือนหน้าที่สำคัญอาจจะเป็นสีทองด้วยนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่าเว็บไซต์ด้าน ไอ ที ของจีนนะครับ ดู News ได้เปิดเผยภาพที่อ้างว่าเป็นภาพหลุดของเครื่อง iPad ห้า ซึ่งเป็นสีทองนะครับซึ่งคาดกันว่า Apple จะวางขายหลังจากประสบความสำเร็จในการขาย iPhone ห้า เอส ที่เป็นสีทองนะครับโดย iPad รุ่นที่ว่านี้คาดว่าจะมีระบบตรวจสอบลายนิ้วมือเจ้าของเครื่องเหมือน iPhone ห้า เอส ด้วยนะครับการเปิดเผยนี้มีขึ้นท่ามกลางข่าวสะพัดนะครับว่า Apple เตรียมออกวางขาย iPad ห้า ในเดือนหน้า แล้วก็มีภาพหลุดหลายภาพนะครับที่แสดงให้เห็นว่า iPad รุ่นนี้จะมีหลายสีนะครับรวมไปถึง iPad mini ด้วย แต่ Apple เองก็ยังไม่มีการออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าจะวางขาย iPad ห้า เมื่อไหร่ แต่เขาคาดการณ์กันนะครับว่าจะเกิดขึ้นวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ Apple ก็ได้วางขาย iPad mini ในช่วงปลายปีเช่นเดียวกัน และก็มีโอกาสสูงนะครับที่ Apple จะวางขายในช่วงเดือนเดียวที่ว่านี้นะครับ เพราะว่าเข้าช่วงคริสต์มาสพอดีพอดีนะฮะ ส่วนราคาของ iPad รุ่นปัจจุบันก็ลดลงในหลายภูมิภาคหลังมีข่าวว่า Apple เตรียมวางขาย iPad ห้า เร็วๆนี้ครับ